สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มาดูสูตรนึ่งปลาแบบใหม่ครับผม อันนี้ได้สูตรมาจาก แม่บ้านพิติ๊กนะพิติ๊กครัวบ้านสวนนะครับ เขาบอกว่านึ่งแบบนี้ก็ได้ นี่ไม่ต้องใส่น้ำครับ แล้วเปิดไฟเบาๆครับ ใส่กระทะนี่แหละ แล้วก็เปิดไฟเบาๆครับ น้ำนี่ไม่ต้องใส่เลย เขาบอกว่า อ่า ใส่แค่น้ำหมัก น้ำหมักก็คือ พวกเครื่องเทศต่างๆ พวกเครื่องปรุงอะนะ นั่นแหละใส่ลงไปแล้วก็ผักรองข้างล่างครับ ผักนี่จะเป็นผัก กวางตุ้งครับ กวางตุ้งแล้วก็มีอ่า นี่นะขึ้นช่ายนะ ขึ้นช่ายเนี่ย พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยก็คือเขาตำเขาโขลกรวมกันแล้วก็เนี่ยแหละครับ ลงไปละเลงบนตัวปลาแล้วก็เครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆอยู่ในนี้หมดเลย ก็คือเขาเรียกว่านึ่งปลา ผมก็แปลกๆเหมือนกันนะนี่นะ นี่ ไม่ได้ใส่น้ำครับ ก็คือ น้ำจากเนื้อปลากับ อ่าน้ำจากตัวปลาเนี่ยนะ แล้วก็ ผักนะครับผมก็ มันจะมีน้ำอยู่แล้ว ก็จะ ค่อยๆซึมออกมาแล้วก็เป็นเนี่ย ก็จะทำให้เนื้อปลาสุกครับ ประมาณนี้นะ ก็ปิดฝาไปครับ แต่ว่าต้องเปิดไฟเบาๆครับผม ไฟอ่อนๆนะครับ สูตรนี้ เดี๋ยว มาสัมภาษณ์แม่ครัวกัน พอดีว่า ไปรับหลานๆมาครับ เอ่อแล้วก็แม่บ้านพี่ติ๊กนะ มาอยู่ด้วยประมาณสักถึงวันที่หนึ่ง เพราะว่าเด็กๆช่วงนี้ อ่าเป็นช่วง สอบมิดเทอมครับ ก็คือกลางกลางภาคเลยประมาณนี้นะ ก็ มีวันหยุด หลายวันอยู่เหมือนกันประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ ชวนหลานๆมาอยู่เป็นเพื่อนครับ หน้าตานึ่งปลาของ แม่ครัวพี่ติ๊ก ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม นี่ โอ้โห ได้อยู่นะนี่นะ กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมเพราะว่าเอ่อ หอมจาก น้ำที่ออกมาจากตัวปลานะครับ แล้วก็ น้ำที่เขาหมักไว้เนี่ย นี่แหละ มันจะออกเป็นสีเนี่ย หอมมากเลยครับ หอมมากเลย จริงๆ โอ้โห เมนู วันนี้มีสองเมนูครับ อันนี้เป็น ลาบไก่ครับลาบไก่ ฝีมือผมเองครับอันนี้ ก็คือ เอ่อ นั่นแหละ มัน กิโลหกครับก็ไปรับมาจากที่ ชลบุรีครับวันนี้ก็กลับมาก็ค่อนข้างดึกอยู่เหมือนกัน ไปตั้งแต่ บ่ายสองครับก็ขับรถประมาณ ขาไปก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงครับขากลับก็ เกือบสองชั่วโมงก็ตีไปสี่ชั่วโมงครับวันนี้ เดินทาง นะ ผักก็จะมีประมาณนี้นะ มะเขือเนี่ยไม่ขาดอยู่แล้วล่ะที่บ้านผมเนี่ยผมปลูกไว้ ถั่วนี่เขาเก็บมาจากชลบุรีอันนี้เป็น กระถินนะกระถินนี้ผมเก็บจากบ้าน บ้านพี่ติ๊กครับ ผักกาดขาวนะ อืมก็มีประมาณนี้แหละ โอเคครับผม ก็มาอร่อยด้วยกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ เป็นคลิปสั้นๆครับก็แบบว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบว่าเต็มๆนะ เอาลาบไก่ไปกิน อร่อยๆครับผม ฝีมือผมเนี่ย ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งมีคนชมด้วยครับว่าอร่อยอะไรประมาณนี้ก็เคยไปให้เพื่อนบ้านชิมอะไรเขาก็บอกว่าเปิดร้านเลย โอเค <laughs> ก็ ต้องขอบคุณครับผม นะก็ตอนนี้ก็มีมีงานทำอยู่แหละแต่ว่า เผื่ออนาคตข้างหน้าก็อาจจะอาจจะมีแนวทางที่จะ ที่จะทำต่อไปครับ ขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ